มาดูทางด้านของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ได้มีการผนึกกำลังหอการค้าสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือในการที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งสตาร์ทอัพและเสริมเขี้ยวเล็บรายเดิมนะคะหวังที่จะสร้างมูลค่ารวมธุรกิจกว่า 4,000 ล้านบาทใน 4 ปีค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับหอการค้าจังหวัดในภาคเหนือและอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจัดการประชุมเรื่องการสร้างและส่งเสริมความเข้มแข็งของ Northern Innovative Startups ในภาคเหนือด้วยกลไกสนับสนุนของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์หรือสอว.กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.วีรพงษ์แพสุวรรณปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานในการร่วมหารือทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งการสร้างธุรกิจนวัตกรรมใหม่อีกทั้งมุ่งเน้นสร้างส่งเสริมธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรมในพื้นที่ภาคเหนือให้มีความเข้มแข็งโดยการสนับสนุนของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์ของภาคเหนือโดยมีพี่เลี้ยง7มหาวิทยาลัยภาคเหนือเข้ามาสนับสนุนทั้งนี้มีเป้าหมายสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า240รายหรือปีละ60รายภายใน4ปีทำให้มีการขับเคลื่อนเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 2,000 ล้านบาทนอกจากนี้ยังได้มอบนโยบายหลักและผลักดันการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมการสร้างความเข้มแข็งของ Northern Innovative Startups ในภาคเหนือด้วยกลไกการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการรายเก่าที่นำมาพัฒนาอีก200รายใน4ปีนี้ซึ่งจะทำให้มีผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้นจากโครงการนี้รวมกับในส่วนของหอการค้าแล้วกว่า400รายเข้าสู่ระบบทางเศรษฐกิจและจะมีเม็ดเงินการประกอบธุรกิจไม่น้อยกว่า 4,000 ล้านบาท